จากที่เราได้ทำงานเพื่อสังคมเพื่อคนในชุมชนเราก็ยังมองเห็นความยั่งยืนของชุมชนอีกว่า ถ้าเกิดว่าเราทำแต่แค่ผู้ใหญ่หรือว่าแค่คณะกรรมการ ในส่วนนี้ของเราก็คือหนึ่งเราต้องแก่ทุกวันเราต้อง แก่ลงทุกวันแล้วทำไงล่ะชุมชนของเราจะอยู่รอดแล้วก็จะยั่งยืนดังนั้นเราก็พยายามที่จะเอาเด็กเยาวชนในชุมชนนี่เขามาเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในการปลูกแฝกในการทำไม้เจ็บระดับน้ำในการ เข้าป่าชุมชนทุกสิ่งทุกอย่างคือเด็กจะต้องรับรู้ว่า ทำไมเราถึงต้องการที่จะให้เด็กรับรู้เพราะว่าหนึ่งพ่อแม่เขาเป็นเกษตรกรอาชีพหลักคือการทำนา พออาชีพหลักในการทำนาปุ๊บเราก็ต้องมองเห็นว่า ก่อนที่เราจะทำนาได้นาเราเป็นนาปีหนึ่งแหล่งน้ำเราต้องดูแลรักษาแบบไหน สองทิศทางน้ำมาจากไหนคือเราต้องพยายามบอกสอนให้กับเด็กเขาเข้าใจว่าทิศทางน้ำมาจากทางนี้นะสภาพพื้นที่เราเป็นแบบนี้นะทำไมเราถึงต้องมาปลูกยาแฝกทำไมเราปลูกยาแฝกประโยชน์ของยาแฝกมีอะไรบ้างหนึ่งการพังทลาย ยาแฝกสามารถที่หยุดนาดินได้ แล้วก็สามารถที่จะชะลอความไหลเร็วของน้ำได้ ทำไมถึงต้องเจ็บไม่ระดับน้ำ เราก็ต้องบอกเลยว่าการที่เราเจ็บไม่ระดับน้ำปุ๊บเกิดพ่อแม่ทำแปลงเกษตรหรือว่าปลูกผักปลูกอะไรปุ๊บเขาก็สามารถที่จะรู้ว่าทำไมถึงต้องเจ็บไม่ระดับน้ำเพราะว่าเขาต้องการที่จะรู้ว่าน้ำในสระน้ำตอนนี้มีอยู่ประมาณกี่คิวกี่ลูกบาศก์เมตรเขาสามารถที่จะลงแปลงอะไรบ้างปลูกผักอะไรบ้างเหมาะสมไหมในการที่เรามีน้ำขนาดนี้แล้วเราจะปลูกผัก เราพยายามที่จะให้ลูกหลานหรือว่าให้คนในชุมชนนี่ เรียนรู้อย่างต่อเนื่องแล้วก็เพื่อที่จะเอามาพัฒนาชุมชนต่อในส่วนตัวที่เทคโนโลยีนี่คือโลกทุกวันนี้เนาะมันก้าวไกลแล้วก็มันต้องทันสมัย ดังนั้นเราโอกาสดีก็คือเรามีศูนย์คอมอยู่ที่บ้านพอมีศูนย์คอมอยู่ที่บ้านปุ๊บหนึ่งเด็กไม่ใช่ว่าเขาจะเรียนอย่างเดียว เขาจะต้องในการที่เขาจะโตไปข้างหน้าปุ๊บเขาจะต้องใหญ่ไปข้างหน้าปุ๊บเขาจะต้องรู้จักเทคโนโลยีอนาคตในการที่เขาเรียนรู้อนาคตที่เขาได้สร้างทำในชุมชนเขาก็สามารถที่จะเอาไปประกอบอาชีพได้หรือว่าเอาไปเรียนต่อได้แล้วก็เรียนจบแล้วถ้าเกิดว่าไปทำงานข้างนอกเขาก็กลับมาทำงานในชุมชนได้ จากการที่เราได้ บริหารจัดการน้ำได้แล้วเนาะชีวิตของความเป็นอยู่ของคนในชุมชนนี่ก็จะดีขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นมีอาชีพเสริม มีการ แรงงานคืนถิ่นกลับมาในชุมชน มีน้ำก็มีชีวิต ที่อยู่อย่าง ความพอเพียงภูมิใจมากที่เราผ่านวิกฤต ภัยแล้งผ่านวิกฤตที่อดีตบอกบุรีรัมย์ต่ำน้ำกินแต่บุรีรัมย์ตอนนี้สามารถที่จะมีการปลูกผักมีอาชีพเสริมมีรายได้เสริมจาก การเป็นอยู่ของคนในชุมชนของเราภูมิใจมากเลย จากที่เราได้บริหารจัดการน้ำแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เราได้ทำต่อเนื่องก็ คือมีศูนย์คอมพิวเตอร์ของเรามีห้องสมุด มีคอมพิวเตอร์ สามารถที่จะให้เรามาจัดเก็บข้อมูลทำบัญชีครัวเรือน มันเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนแล้วก็อย่างต่อเนื่องก็คือให้โอกาส เด็กที่ห่างไกลความเจริญได้เข้ามา ใช้ห้องสมุดอย่างตัวของป้าน้อยเองนี่เป็นคนเรียนอ่อนเรียนจบชั้นป.4 อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แต่ป้าก็ยังอยากที่จะได้เรียนรู้อยากที่จะใฝ่เรียนใฝ่รู้ มันเหมือนว่าเราได้เรียนได้พัฒนาแนวคิดได้พัฒนาหลายๆอย่างเนาะมันก็เกิดว่าทำยังไงนะในสิ่งที่เราได้น่ะจะสามารถส่งต่อให้กับลูกหลานได้ ก็เลยมาเริ่มมาได้เรียนรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ เริ่มจากการให้ก็บริจาคพื้นที่ในการยกศูนย์คอมพิวเตอร์ ทำโรงสีชุมชนอย่างโรงสีนี่ก็สามารถที่จะ เข้ามาทำงานในโรงสีได้ก็คือมาช่วยกันแพ็คเขาทำนาเขาอินทรีย์ก็มารวมตัวกันแล้วก็มาขาย ในโรงสีของเราอย่างศูนย์คอมพิวเตอร์ของเราก็ เด็กได้เข้ามาเรียนรู้คนใหญ่มีเวลาก็เข้ามา อ่านหนังสือ มาเรียนรู้ต่างๆมาเอาบัญชีครัวเรือนมาลงบัญชีร้านค้ามาทำงานคือมันเกิดประโยชน์ต่อคนในชุมชนของเราอย่างต่อเนื่อง โครงการที่จะต่อยอดในอนาคตเนี่ยก็คือหนึ่งเราเริ่มมาพัฒนาคือหนึ่งเรามีแหล่งน้ำแล้วถ้าเกิดว่าเราเจอปัญหาภัยแล้งอีกเราสามารถที่จะเจอปัญหาภัยแล้งได้ไหมก็เจอปัญหาภัยแล้งได้เหมือนคนอื่นเขาแต่เราพยายามที่จะช่วยกันบริหารจัดการน้ำเวลาที่ปลายปีหรือว่าปลายฝนแล้วเราจะต้องบริหารจัดการน้ำเพื่อที่จะรองรับ ในกรณีที่จะเจอภัยแล้งข้างหน้าได้อีกจากที่เราได้ บริหารจัดการน้ำแล้วก็เป็นจุด ของการเรียนรู้ เป็นจุดของ ชุมชนอื่นจะเข้ามาเรียนรู้ในแนวทางในการแก้ไขปัญหา เรื่องการบริหารจัดการน้ำคิดยังไงถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้คิดยังไงถึงออกมาเป็นระบบ สามารถที่จะเอาไปจับต้องได้ สามารถที่จะเอาไปแก้ไขปัญหาได้ก็คือ กระบวนการเรียนรู้เรื่องของคน เรื่องของแนวคิดเรื่องของ ต้นแบบในการคิดที่จะกลับไปพัฒนาบ้านตัวเอง
น่าประทับใจจริงๆนะครับไม่น่าเชื่อเลยว่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่จบเพียงแค่ป.4 นะครับจะได้รับการยกย่องว่าเป็นปราชญ์น้ำโอ้สุดยอดเห็นไหมล่ะครับว่าแม้จะอยู่ห่างไกลความเจริญเพียงแค่ไหนถ้าคุณรู้จักการใช้เทคโนโลยีให้ถูกต้องถูกที่ถูกเวลาใช้สมองใช้สติปัญญาใช้เทคโนโลยีทุกอย่างเอามารวมกันเพียงแค่นี้คุณก็สามารถกลายเป็นชุมชนไอดอลที่เป็นนักปราชญ์การเกษตรได้แล้วโอ้โหเป็นยังไงล่ะครับนี่เพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับเอาเป็นว่ามีอะไรอีกมากมายติดตามชมจากนี้ไปรับรองว่าทุกคนต้องถูกใจอย่างแน่นอนในหลักสูตรชุมชนไอดอลนะ และเจอกันครับ